พระธรรมโยเอลเป็นชุดบทกวีเผยพระวจนะที่ทั้งทรงพลังและน่าประหลาดใจ โยเอลนั้นมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากผู้เผยพระวจนะเล่มอื่นด้วยหลายเหตุผล ประการแรกคือไม่มีสิ่งบ่งชี้ชัดเจนว่าพระธรรมเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นเมื่อไหร่ เป็นไปได้ว่าพระธรรมเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นในสมัยเอสราเนหามี หลังจากได้กลับจากการพลัดถิ่น เพราะมีการกล่าวถึงเยรูซาเล็มและพระวิหาร แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีกษัตริย์ นอกจากนั้นโยเอลยังคุ้นเคยกับพระธรรมเล่มอื่นๆในพระคัมภีร์มาก เขายกถ้อยคำหรือบางครั้งก็กล่าวสิ่งที่สะท้อนจากผู้เผยพระวจนะอย่างอิสยาห์ อาโมส เสฟัญญา นาฮูม โอบาดี เอเสเคียล มาลาคี หรือแม้กระทั่งพระธรรมอพยพ และลักษณะเฉพาะสุดท้ายก็คือ พระธรรมโยเอลไม่ได้กล่าวโทษอิสราเอลในบาปเรื่องใดๆเป็นพิเศษเลย โยเอลประกาศถึงการพิพากษาของพระเจ้าที่กำลังมาจัดการกับอิสราเอล เหมือนกับผู้เผยพระวจนะคนอื่น แต่ก็ไม่บอกว่าเพราะเหตุใด และนั่นก็น่าจะเป็นเพราะโยเอลมีสมมติฐานว่าคุณเป็นเหมือนกันกับเขา คือเคยอ่านพระธรรมในหมวดผู้เผยพระวจนะมาก่อนแล้ว แล้วรู้ดีว่าอิสราเอลนั้นกบฏอย่างไร ลักษณะเฉพาะทั้งสามประการนี้จะช่วยเราในการทำความเข้าใจพระธรรมเล่มเล็กที่น่าประทับใจนี้ โยเอลเป็นผู้เขียนพระคัมภีร์ที่คุ้นเคยกับงานเขียนยุคแรกของพระคัมภีร์อย่างดี และใคร่ครวญเนื้อหาของพระธรรมเหล่านี้ เพื่อช่วยเขาให้เข้าใจถึงบรรดาโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในยุคของเขา แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังให้ความหวังในอนาคตกับเขาด้วย ให้เราไปดูด้วยกันว่าพระธรรมเล่มนี้เป็นอย่างไร ในบทที่หนึ่งและสอง โยเอลเน้นเรื่องวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่เป็นหัวข้อสำคัญในหมวดผู้เผยพระวจนะ บรรยายถึงเหตุการณ์ในอดีตที่พระเจ้าได้เสด็จมาอย่างเปี่ยมพลานุภาพ เพื่อช่วยประชากรของพระองค์และจัดการกับความชั่วร้าย ลองคิดถึงภัยพิบัติในพระธรรมอพยพ แต่ผู้เผยพระวจนะเห็นเรื่องราวในอดีตเหล่านี้ เป็นเหมือนสิ่งบ่งชี้ถึงเวลาในอนาคตที่พระเจ้าจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายท่ามกลางประชากรของพระองค์ ตลอดจนบรรดาประชาชาติ และเพื่อนำความรอดมาอย่างทั้งโลก ดังนั้นในบทที่หนึ่งและสองนี้ โยเอลใช้สองบทกวีคู่ขนานเพื่อเน้นที่หัวข้อนี้ บทที่หนึ่งนั้นเกี่ยวข้องกับวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเริ่มต้นด้วยการประกาศถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ นั่นคือฝูงตั๊กแตนที่เข้ามาทำลายล้างอิสราเอล คำบรรยายถึงฝูงตั๊กแตนของเขานั้นทำให้ผู้อ่านนึกถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีมาถึงอียิปต์ ให้นึกถึงภัยพิบัติประการที่แปดในพระธรรมอพยพบทที่สิบ เพียงแต่ครั้งนี้ฝูงตั๊กแตนถูกส่งมาที่อิสราเอลแทน ดังนั้นโยเอลจึงเรียกร้องให้บรรดาผู้อาวุโสและปุโรหิตนำประชากรให้กลับใจและอธิษฐาน แล้วโยเอลเองก็ร่วมกลับใจกับเหล่าปุโรหิตด้วย ในบทที่สองที่ตามมานั้น มีโครงสร้างบทกวีตลอดจนแนวความคิดในทำนองเดียวกับบทที่แล้ว โยเอลประกาศถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะมาถึงอีกครั้งในอนาคต ภัยพิบัติร้ายแรงกำลังเข้ามาใกล้เยรูซาเล็ม และเขาบรรยายถึงสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นฝูงตั๊กแตนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาใช้ภาพพจน์เกี่ยวกับการทหารและจักรวาล ฝูงตั๊กแตนกลายเป็นกองทัพของพระเจ้า เป็นเหมือนพลรบและทหารม้าที่เคลื่อนพลทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า ดวงอาทิตย์มืดไปและแผ่นดินก็สั่นไหว แล้วโยเอลก็กล่าวว่า วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ใครเล่าจะทนอยู่ได้ อีกครั้งที่โยเอลเรียกให้ประชากรอธิษฐานและกลับใจ เขาบอกวิธีกลับใจนั้นคือ ให้ฉีกใจไม่ใช่ฉีกเสื้อผ้า และหันกลับมาหาพระเจ้าของเจ้า พูดอีกอย่างคือ โยเอลกำลังกล่าวว่า บางครั้งการกลับใจก็เป็นเหมือนเสื้อผ้าที่อิสราเอลเอามาสวมปกคลุมตนเอง เพื่อให้เราพ้นจากปัญหาไปเท่านั้น แต่พระเจ้าไม่สนใจสิ่งนั้น พระองค์ประสงค์การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ซึ่งจะทำให้ประชากรของพระองค์ละจากความเห็นแก่ตัวและความชั่วร้าย และโยเอลก็อธิบายว่าทำไมอิสราเอลจึงควรกลับใจ เพราะพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระคุณ ทรงกลิ้วช้าและเปี่ยมด้วยความรัก เขาอ้างข้อความนี้มาจากพระธรรมอพยพ ที่พระเจ้าได้ยกโทษให้กับอิสราเอลหลังจากพวกเขาสร้างรูปปั้นวัวทองคำ จากเรื่องนั้นเอง โยเอลก็ได้เรียนรู้ว่าพระเมตตาและความรักของพระเจ้านั้น ทรงพลังกว่าพระพิโรธและการพิพากษาของพระองค์ ดังนั้นเขาจึงนำเหล่าปุโรหิตในการกลับใจและอธิษฐาน เพื่อขอให้พระเจ้าอภัยประชากรของพระองค์ หลังจากกวีสองบทนี้ เรื่องราวก็เปลี่ยนไป เราพบกับบทบรรยายสั้นๆเกี่ยวกับการตอบสนองของพระเจ้าต่อการกลับใจของโยเอลและประชากรของพระองค์ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงหวงแหนดินแดนของพระองค์ และจะทรงเวทนาสงสารประชากรของพระองค์ และพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะเปลี่ยนผลร้ายของวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้านี้จากการพิพากษาให้เป็นความรอด ประการแรก พระองค์จะจัดการกับผู้มารุกรานที่กำลังคุกคามอยู่ ซึ่งเข้าใจได้ว่าหมายถึงฝูงตั๊กแตน พระองค์จะผลักดันพวกมันให้กลับไปยังซากเดนของตน และพระเจ้าจะรื้อฟื้นแผ่นดินที่ถูกทำลายให้กลับมามีชีวิต ให้เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง และสุดท้ายพระเจ้าตรัสว่า พระองค์จะนำการทรงสถิตของพระองค์มาเหนือประชากร สิ่งนี้จะเป็นจริง และทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้ จนถึงตอนนี้ บทกวีทั้งหลายเล่าเรื่องราวอันทรงพลัง โยเอลนำชาวอิสราเอลให้เห็นว่า บาปของพวกเขาได้นำตนสู่หายนะและการพิพากษาของพระเจ้า แต่ด้วยพระเมตตาของพระเจ้าจึงยังมีความหวังอยู่เสมอ จากเหตุการณ์ทั้งปวงในอดีต โยเอลได้เห็นภาพสะท้อนถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าในอนาคต ดังนั้นแล้ว ในส่วนสุดท้ายของพระธรรมเล่มนี้ โยเอลจึงเขียนอีกสามบทกวี ซึ่งสอดคล้องกับการตอบสนองของพระเจ้าที่มีสามส่วน และเขาร้อยเรียงภาพสัญลักษณ์จากเนื้อหาของผู้เผยพระวจนะเล่มอื่นๆ เพื่อขยายให้เห็นภาพนิมิตแห่งความหวังสำหรับสิ่งทรงสร้างทั้งปวง ประการแรก ความหวังแห่งการสถิตของพระเจ้าท่ามกลางประชากรนั้น ถูกขยายความให้กลายเป็นพระสัญญาว่า วันหนึ่งในอนาคต พระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งหมายถึงชีวิตของพระเจ้าเองจะเข้ามาเติมเต็มทั้งในพระวิหารและในประชากรทั้งปวงของพระองค์ ที่นี่เองโยเอลใช้ภาพของพระสัญญาในพระธรรมอิสยาห์ เยเรมี และเอเสเคียลที่ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าจะมาเปลี่ยนแปลงประชากรของพระองค์ และเสริมกำลังพวกเขาเพื่อพวกเขาจะสามารถรักและติดตามพระองค์ได้อย่างแท้จริง จากนั้นโยเอลก็หยิบพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกว่าพระองค์จะมาเผชิญหน้ากับผู้รุกราน และโยเอลก็เห็นว่าฝูงตั๊กแตนที่กำลังอาละวาดนี้เป็นเหมือนกับประชาชาติที่โหดร้ายและจองหองในสมัยของเขาซึ่งกำลังทำร้ายกดขี่ผู้คนอยู่ แล้วเขาก็หยิบพระสัญญาจากพระธรรมอิสยาห์เสฟัญญาและเอเสเคียลเกี่ยวกับวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าในอนาคต ที่พระเจ้าจะมาเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายท่ามกลางบรรดาประชาชาติและนำความโหดร้ายสนองคืนไปยังพวกเขาตลอดจนนำความยุติธรรมมาแก้ไขความผิดพลาดทั้งปวง และสุดท้ายโยเอลใช้ภาพของการรื้อฟื้นแผ่นดินซึ่งเขาเห็นว่าภาพนี้คือความหวังในการรื้อฟื้นคืนสภาพของสิ่งทรงสร้างทั้งปวง เขาหยิบเอาภาพของพระสัญญาในพระธรรมอิสยาห์เอเสเคียลและเสคาริยามาบอกว่าในวาระสุดท้ายที่พระเจ้าสำแดงความยุติธรรมนั้นจะตามมาด้วยการรื้อฟื้นคืนสภาพโลกทั้งใบให้กลายเป็นสวนเอเดนใหม่ ที่ซึ่งการทรงสถิตของพระเจ้าในเยรูซาเล็มจะหลั่งไหลออกมาเหมือนกับแม่น้ำนำการฟื้นฟูขึ้นใหม่ไปทั่วจักรวาล และบทกวีของโยเอลก็จบลงด้วยการที่พระเมตตาและการยกโทษของพระเจ้าได้เปิดประตูสู่การทรงสร้างใหม่ ดังนั้นพระธรรมเล่มเล็กอย่างโยเอลนี้ได้สำรวจแนวคิดอันลึกซึ้งเกี่ยวกับบาปและความล้มเหลวของมนุษย์ที่กำลังสร้างความพินาศในโลกของเรา และเกี่ยวกับพระเจ้าผู้ปรารถนาจะแสดงพระเมตตาของพระองค์แก่คนเหล่านั้นที่ยอมรับและสารภาพบาปของตน รวมทั้งเกี่ยวกับการที่เรื่องทั้งหมดนี้นำเราไปสู่ความหวังว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะขจัดความชั่วร้ายในโลกของเรารวมทั้งความชั่วร้ายที่อยู่ในเราด้วย พระองค์จะนำเอาการทรงสถิตแห่งการเยียวยารักษาของพระองค์มาทำให้สรรพสิ่งกลับกลายเป็นสิ่งใหม่ และนั่นคือสาระหลักของพระธรรมโยเอล